ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดคลองเขาจันทร์นะครับอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังครับก็วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามและก็กว้างนะครับร่มรื่นนะครับ ก็มีโบสถ์กลางน้ำด้วยครับเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศที่วัดคลองเขาจันทร์อำเภอรัษฎาจังหวัดตรังให้ดูครับ ตอนนี้ก็แดดเริ่มร้อนนิดหน่อยครับแต่ว่ามีลมพัด ช่วยให้เย็นสบายขึ้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศในวัดเรื่อยๆครับ นี่ครับวัดคลองเขาจันทร์ก็จะมีสองฟากนะครับ วันนี้ก็มีงานทอดผ้าป่าครับอีกฟากหนึ่งก็จะเป็น เมรุนะครับและก็โรงเลี้ยงนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะตกแต่งสวยงามครับมีเจดีย์สวยงาม นี่ครับ มีพระพุทธรูปอะไรสวยงามเยอะครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ รอบๆนี้ครับสวยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพระศิวลีนะครับนี่องค์ที่รูปยืนครับ นี่ครับเจดีย์สวย นี่ครับ บรรยากาศที่วัดคลองเขาจันทร์นะครับรัษฎาจังหวัดตรังอำเภอรัษฎา นะครับเจดีย์นี้สวยครับ มีพระพุทธรูปสวยงามเยอะครับ นี่ครับ วัดศาสตร์ร่มรื่นครับบรรยากาศดี นี่ครับสะพานบุญร่วมใจสวยงามครับตรงนี้ นี่ครับก็จะมีหอระฆังครับอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามคลอง นี่ครับ จุดนี้ก็เป็นโบสถ์กลางน้ำครับ นี่ครับจุดนี้สวยครับ นี่ครับโบสถ์กลางน้ำ นี่ครับสวยงามครับ ก็ปลูกต้นไม้อะไรสวยครับ นี่ครับโบสถ์สวยงามครับ ร่มรื่นครับตกแต่งต้นไม้อะไรสะอาดสะอ้านครับ นี่ครับมุมนี้จะเห็นว่าสวยมาก นี่ครับโบสถ์กลางน้ำ อุโบสถกลางน้ำ ก็ปลูกต้นไม้สวยครับ ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นสบาย ครับสวยงาม โอเคครับให้ดูบรรยากาศวัดคลองเขาจันทร์อำเภอรัษฎาจังหวัดตรังแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ